สวัสดีครับเจมาโตะมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับชุดใหม่นะครับ ซึ่งเอาใจใส่หมาคนรักหมาคนชอบหมานะครับ ก็ Free Fire ก็มีชุดแมวไปเยอะแล้วใช่ไหมหัวแมวบ้างอะไรแมวบ้างนะครับ ชุดแมวบ้าง มารอบนี้มาเป็นแนวหมา แนวหมาหมาบ้างนะครับ ก็เอาใจคนชอบหมานะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบไซบีเรียนฮัสกี้นะครับสำหรับชุดใหม่นะครับที่จะมานะในวันที่ 3 เดือนมิถุนายนจนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนะ 7 วันเหมือนเดิมในตู้สุ่ม 8 ทีซึ่งราคาไม่แพงด้วยรอบนี้ ไม่แพงเลยนะครับ นอกจากตัวชุดหมาที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงจะมาแล้วเนี่ย ยังมีนะครับยังมีของเขาเรียกว่านะ เติมเงินรับท่าทางนะครับ ซึ่งท่าทางอันนี้เป็นท่าทางกวนๆนะท่าทางตบตูดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าท่าทางจะเป็นยังไง แล้วก็ตัว ชุด ม้าหมาจะเป็นยังไง เราเริ่มจาก ท่าทางก่อนละกันนะครับท่าทางเนี่ยน้องเติมเงินนะครับ4วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 4 5 6 วันไหนก็ได้ครับ 3 4 5 6 ราคา 299 เพชร เริ่มตอนเที่ยงคืนนะ จบวันที่ 6 ตอน 5 ทุ่ม 59 แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่กิจกรรมมาให้เข้าไปดูก่อนนะ ว่ามันขึ้นในเกมหรือยังนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งเติมนะครับ ถ้ามันขึ้นแล้วก็เติมได้ บางทีอาจจะมีติดปัญหาดีเรื่อง delay อะไรก็ตามว่าไปนะครับทำให้มันขึ้นช้า เดี๋ยว น้องอาจจะได้ของช้านะครับ อาจจะต้องมาแจ้งที่ฝ่ายบริการลูกค้าส่งของคืน ซึ่งมันอาจจะกินระยะเวลา นานกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเราให้กิจกรรมมันขึ้นก่อนแล้วค่อยเติมนะครับ299 เพชรได้ท่าไหน ได้ท่านี้ ท่าทางตบตูด นี่ ตบตูดแล้วก็แบบเหมือนเรียกก็มาดิครับ ความจริงตัวนี้ตบอาจจะแบบ
Another lap completed.
ไม่กวนนี่คนนี้มาตบเดียว นี่ดู ปั๊บปั๊บนี่ ดูให้ตูดชัดๆ นี่ชัดพอไหม นี่ ตบตบตบนี่ชี้นะแล้วก็มาดิครับไอ้เคยตบตบตบ ชี้นะก็มาดิครับ299 เพชรเท่านั้นนะครับ299 เพชรเท่านั้นเป็นท่าที่ค่อนข้างกวนนะครับค่อนข้างกวน อยากได้ก็จับไปไม่แพงไม่แพง ส่วนชุดนะครับชุด
I love feeling the wind.
นี่ ชุดอย่างที่บอกไปว่าเป็นชุดที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นชุด เอาใจคนรักหมานะครับสำหรับชุด Siberian Husky Husky Fluff นะครับมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับต้องบอกว่าถึงไม่ใช่คนชอบหมาแต่ว่ากางเกงก็สวยนะครับกางเกงก็สวยถ้าไม่ชอบหมาลองดูก่อนว่าชอบกางเกงหรือเปล่า นี่หมุนให้ดู แบบใกล้ๆจะมีแบบว่าตีนหมามีกระดูกมี หน้าหมาฮัสกี้หมวกหมาฮัสกี้นะครับแล้วก็ รองเท้าก็เป็นหน้าหมาเห็นไหม เป็นหน้าหมา ให้ดูเทียส่วนกันบ้างนะครับเทียส่วนกันบ้าง นี่แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า นี่โอเค part แรกเนี่ยจะเป็นตัว หมวกไหมพรม หมาฮัสกี้พร้อมกับทรงผมทรงผมก็จะเป็นผมสั้นสีทองนะครับแล้วก็ตัวหมวกก็จะเป็นหมวกไหมพรมสีดำมีติดหูเข้าไปด้วยเห็นไหม แล้วก็มีตาน้องหมาอยู่นี่ นี่คือ part เสื้อนะครับ ไอ้ part ทรงผม ต่อมา part กางเกงนะบอกว่ากางเกงน่ารักเห็นปะกางเกงมันจะมีลายหมาเนี่ย นี่ ลายกระดูกอยู่นี่แล้วก็มีลายตีหมาแปะๆอยู่ตามกางเกงนะครับนอกจากนั้นตัวเข็มขัดนะก็จะมีแบบตีหมาเป็นหัวเข็มขัดตัวนี้ก็น่ารัก ใครอยากได้ก็จะไป อีก2ส่วนนะก็คือส่วนเสื้อแล้วก็ส่วนรองเท้านั่นเอง รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคล้ายๆแบบอารมณ์แบบพวกผ้าใบ Converse อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าจะมีหน้าหมาไซบีเรียนฮัสกี้อยู่ที่ปลายเท้าทั้งสองด้านเห็นไหม มาหมุนตัวละครให้ดูไม่ได้มันน่าเห็นหน้าหมาชัดกว่านี้นะครับ เสื้อนะข้างในจะเป็น เสื้อคอเต่าใส่ด้วยเสื้อเชิ้ตและใส่ทับด้วยเสื้อสเวตเตอร์หมาและใส่ทับด้วยเสื้อโค้ทไม่รู้มันจะหนาวอะไรนักหนานะครับ ขนาดนั้น ก็มีหน้าหมาแลบลิ้นอยู่ที่เสื้อสเวตเตอร์นะครับ ด้านนอกเสื้อก็จะเป็น เสื้อโค้ทยาวนะครับมีรอยหมากัดด้วยนี่หมาฉีกมา แล้วก็มีมือ หมาตีนหมานะครับมีกระดูกแปะอยู่ทั่วไป แต่นี้ทำไมมีป้ายห้ามหมาล่ะต้องไม่ห้ามสิ มีเขียนว่าหมา dog ให้รู้ว่าหมานะเว้ยไม่ใช่แมว คนบอกเอ๊ะอันนี้ตีหมาตีแมว dog นี่คือผู้หญิงใส่ถ้าเกิด ผู้ชายใส่เป็นไง
I love feeling the wind in my hair.
บ้างนะครับ นี่หน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ <laughs> แกล้งพี่เขาหรือเปล่าเนี่ย ผู้ชายก็จะเหมือนผู้หญิงนะครับต่างกันที่ทรงนิดหน่อยนะต่างที่ทรงนิดหน่อย ต่อให้หน้าโหดเราก็อยู่ในโหมดคิตตี้ได้ หน้าโหดแต่อยู่ในโหมดฮัสกี้ รีวิวให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ โอเค เหมือนกันนะครับ เหมือนตัวผู้หญิงแหละ นี่ ก็คือรองเท้า ต่างกันแค่โมเดลผู้ชายกับผู้หญิงจะคนละโมเดลกันแค่นั้นเอง แต่ว่าตัวเสื้อผ้าเนี่ยรายละเอียดจะเหมือนกันนะครับ จริงก็น่ารักดี แต่ว่าถ้าเราไม่เป็นคนหน้าโหดนะครับ เราก็อยู่ในโหมดฮัสกี้ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น
Time to slice and dice. Want my fist or my
นี่ หน้าหล่อก็อยู่ในโหมดฮัสกี้ได้ไหมความจริงผมหล่อนะ ผมหล่อมากเลยนะ เสื้ออาจจะดูแบบน่ารัก เสื้อจะดูเยอะไปหน่อย จะดูเยอะไปหน่อย จะไปใส่ทรงผมนี้กับเสื้ออื่นก็ได้นะ พี่ว่ามันก็ น่ารักดี นะครับ นี่น่ารักจะตาย ชึบ ถ้าอยากได้นะครับ ราคาเท่าไหร่
Fire rages within me.
ราคาเท่า ไหร่กันบ้างนะ อย่างที่บอกไปว่าตู้นี้ไม่แพงนะครับ ก็ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หาก่อน จำได้ว่าหมดตู้ไม่ถึง 1,500 เพชร นะครับ แต่เดี๋ยวพี่ขอไปหาแป๊บนึงอยู่ไหนวะ โทษที ลืมนึกว่าเปิดไปแล้ว นึกว่าเปิดแล้ว ลืมเปิด โอเค ราคาครั้งแรกจะอยู่ที่ เน็ตช้า 9 เพชรนะครับ แล้วก็ 29 79 99 149 299 399 499 อ๋อ 1,612 เพชร ประมาณ 1,612 เพชรนะครับ 1612 เพชร ไม่ใช่ 1,500 จำผิด ขอโทษด้วย ก็น่ารักไป ใส่ได้2เพศด้วยครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมวันที่ 3 ถึง 9 นะครับ ไปละ วันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย